สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนและจะพาทายเบิงบรรยากาศในอพาร์ตเมนต์น้องมองนางเขาเจ้าเฮ็ดดีดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ออกมาเร็วเพื่อว่าจะมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง อันนี้ ห้องโรงหนังก็มีเด้อ ไมโครเวฟ สิ่งล้างมือมีหมดแต่พี่น้องห้องน้ำห้องในอยู่นี่ก็ได้โอ้ยหนัง แต่บ่มีผู้ใดมาดอกพี่น้องเพราะว่ามีแต่ผู้เฒ่า เนาะแต่พี่น้อง ไป ดูว่าเปิดประตูฝั่งนี้ออกได้บ่ได้อยู่ โอ้ห้องอันนี้ก็มีตอนนี้เพิ่งเคยย่างมาฟังทางนี้พี่น้อง ห้อง คล้ายๆห้องกินข้าวห้องรับประทานอาหารเนาะ มืดเขาเจ้าบ่ได้เปิดไฟเนี่ย สิไปอย่างไวเด้อพี่น้องเพราะว่า สิลงไปเฮ็ดงานเนาะบ่ได้ถ่ายไปเบิ่งช้าๆ นอนเพิ่งตื่นนะพี่น้องไปเฮ็ดงานตาก็สิเป็นตุบๆจังซี่ล่ะ ไปสิพาลงไปชั้นล่างอันนี้เป็นชั้นสอง อันนี้เป็นชั้นสองนะคะ ค่อยพักที่ชั้นสองพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิออกไปเฮ็ดงานไปถาน้องมารับไปทำงานก็เลยถ่ายให้เบิ่ง เบิ่งเวลาก่อนค่อยสิไปถ่าย โอ้สิบแปดแล้วบ่ทันดอกพี่น้อง ไปบ่ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งแป๊บหนึ่ง บ่ทันได้เคยมารีวิวแบบให้เบิ่งจักเทื่อเนาะมีแต่รีวิวในห้องแต่ว่าข้างนอกห้องยังบ่ได้เคยรีวิว ทางนั้นสิเป็นออฟฟิศเด้อพี่น้องทางนั้นสิออฟฟิศทางนี้สิเป็น ตู้ไปรษณีย์ นี่ตู้เมลนะ ถ้าผู้ใดมีจดหมายจังซี้ ฝั่งทางนี้สิเป็น สระว่ายน้ำพี่น้อง เนี่ยสระว่ายน้ำบ่ได้เคยไปจักเทื่อเด้อพี่น้อง เขาเจ้าก็มาอาบน้ำกันอยู่เด้อ นี่สระว่ายน้ำ ถ้าผู้ใดได้อยู่อั่นห้องทั้งวิวฝั่งทางนี้ก็สิเห็นสระว่ายน้ำพี่น้องแต่พวกมาข่อยอยู่วิวอยู่ฝั่งทั้งถนนหนทางก็สิบ่เห็น เป็นสระว่ายน้ำเขาเจ้าก็มาว่ายน้ำกันอยู่ ไปไปอย่างไวเลยพี่น้องโอ้ยข้างนอกร่มมาเนี่ย โอ้ สิ่งอำนวยความสะดวกไอ้ดีอยู่พี่น้องหลายอย่างหลายแนว เพราะว่าตึกนี้เป็นตึกสำหรับผู้สูงอายุเนาะ ผู้สูงอายุนี่หมายถึงว่าคนที่มีอายุห้าสิบห้าปีขึ้นไปนะพี่น้องที่สามารถแบบเซ็นสัญญามาอยู่ได้จั่งซี้ ข้อยก็เว้าหลายรอบแล้วล่ะ <laughs> นี่ข้างนอก บรรยากาศข้างนอกจ้ะพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้อากาศมีลมเด้มื้อนี้บ่ค่อยร้อนปานใด นกหลายหลายโอ้ยกล้องข้อยคือมัวเด้อเด้อข้อยขออนุญาตเช็ดหน้ากล้องก่อน อาจจะเป็นโรงเรียนศูนย์นะพี่น้อง โรงเรียนศูนย์เด็กน้อยก่อนวัยนะคะ อาจจะเป็นทางเข้าออฟฟิศ ทางเข้าออฟฟิศที่ว่าผู้ใดต้องมาท่าหาห้องอะพี่น้อง มาเข้าฝั่งทางนี้ แล้วก็สิมานั่งท่าอยู่นี่ เพราะมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ข้อยจะมานั่งท่าอยู่หม้องนี้อะพี่น้อง คือมีแต่ขี้ดินเด้อ ถ่ายแบบฟ้าวๆ <laughs> บ่รู้ว่ากล้องสิเห็นหน้าข้อยบ่พี่น้องบ่ได้ตั้งกล้อง กะตาก็สิเป็นตูบๆแหน่จักหน่อย เพราะว่านอนเพิ่งตื่นน่ะพี่น้อง โอ้ เมื่อคืนนอนบ่ค่อยหลับ ตี ตีสามตีสี่กว่าสิหลับ บัดนี้ตื่นเก้าโมง ก็เลยเป็นนอนบ่อิ่ม นอนบ่หลับกินอั่นกาแฟหลายอยู่ใดก็บ่รู้ เบิ่งเวลาก่อน ยี่สิบเอ็ดแล้วถุงข้อยพี่น้อง นี่ล่ะบ่ใส่กระเป๋าจ้ะ เอาไปก็ถุงใบเดียวล่ะพกไปเฮ็ดงานแต่ละมื้อ ใส่อุปกรณ์พวกไอ้แนวไอ้จับโทรศัพท์ แล้วก็แนวชาร์จบอกชาร์จแบตแค่นี้ล่ะ นี่ง่ายดีค่ะ <laughs> ง่ายดี แค่นี้ล่ะ พี่น้องมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะจ้าไปมาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย